อยู่ว่ามันเป็นน้ำยังขี่ลงไปเฮ็ดหยัง
มันมันแข็งเนาะ
โอ้ยมัน
เอากระเป๋าไปนะ
เอามันสิขึ้นได้บ่ดิ
เอากระเป๋าไปนะ
โอ้ยกูละสั่งดิ
เมื่อไปยางน้ำแม่มึง
เอา ลงมา
ไป เอาโว้ย
เอากระโดดโดดลงมาเลยเอาลงไปเลยน้ำก็ช่างงั้น เอากระเป๋าเอาขึ้นมาเอากระเป๋าซะนะ หูอยู่มันขี้ตม แล้วเจ้าสิขึ้นได้บ่นี่
จูงขึ้นแล้วเนาะ
เอาบ่นึกว่าสิกี่ <laughs> โอ้คนบ่เคยมานาจังซี่แหละเนาะ อู้ หูอยู่มันขี้ตมก็ยังขี่ขึ้นไปอยู่ โอ้ย คักเด้อคักเด้อ มาใส่ปุ๋ยนะมาใส่ปุ๋ยอยู่นะ โอ้ย คนผู้หายมาหน้าแหม เกิบ โอ้ย คักนี่ อืม โอ้ย
เออ
มามาสิ ยังอยากน้ำเกิบ
อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ